หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแส Real Size Beauty นะคะหรือว่าความงดงามในแบบของตัวเองค่ะกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นวงการนางงามเองนะคะหรือว่าเป็นการ์ตูนดิสนีย์เองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะดิสนีย์ก็ถูกดราม่าอีกแล้วค่ะทุกคนว่าเฮ้ยทำไมแบบเธอถึงต้องสร้างตัวละครนางเอกหรือว่าเจ้าหญิงนะคะที่เป็นคนขาวหุ่นดีแบบหน้าตาแบบสวยมากไม่มีที่ติแถมยังเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมากเวอร์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันอาจจะดูขัดกับความจริงนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนหลังๆมาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะเราก็จะเห็นว่าดิสนีย์เนี่ยออกตัวละครมานะคะตัวใหม่ๆมานะคะไม่ว่าจะเป็นโมอาน่านะคะหรือว่ามิราเบลเองนะคะก็ค่อนข้างนะคะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะคะจากเวอร์ชันเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แบบสวยเป๊ะเวอร์นะคะในสมัยแบบที่ผ่านๆมานะคะอย่างสองคนนี้นะคะเจ้าหญิงสองคนนี้เราจะเห็นว่าเขาก็มีความแบบ อวบๆนิดนึงนะคะไม่ได้แบบต้อง LS อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็สามารถที่จะเป็นนางเอกได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความงดงามในจิตใจของตัวเองค่ะเพื่อนๆคิดยังไงคะและถ้าให้เลือกนะคะระหว่างมิราเบลนะคะกับโมอาน่าเพื่อนๆชอบคนไหนมากที่สุดคะสำหรับเนยนะตอนนี้นะเนยก็ชอบมิราเบลมากกว่าค่ะเพราะว่ามิราเบลเนี่ยเป็นคนที่ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีพลังวิเศษอะไรนะคะแต่ก็เป็นคนที่เลือกที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วก็ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวนะคะอยากจะทำให้ครอบครัวเนี่ยนะคะแบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงคะแล้วชอบใครมากกว่ากันลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนยด้วยที่ Bedroomdolls นะคะบ๊ายบาย